ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบสามกันยาเนาะค่ะเนาะสองห้าสองสาม มื้อนี้พามาเบิงต้นไม้ข่อยเปลี่ยนกระถางให้ใหม่เนาะค่ะเนาะ เอ่อต้นนี้เป็นลิ้นมังกรค่ะ เปลี่ยนกระถางให้เขาค่อยออกดอกนะคะปีกาย ออกดอกนี่ โชคดีเด้อค่ะเด้อต้นนี้ไม้มงคลน่ะ ข่อยมัก แล้วก็พุ่นมีอีกต้นนึงแล้วก็ให้เบิ่งวิว วิวหน้าบ้านจ้ะ งามบ่คะมีแต่ตึก ฝนกำลังตกรอเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ นั่นก็สิมีสนามเด็กน้อยเล่นยามหิมะลงงามงามเด้อค่ะเด้อ นี่ก็สิเป็น เอ่อกุมารกวักทรัพย์เนาะค่ะเนาะ เอากวนอินกวนอิมกวักทรัพย์เว้าผิดขอโทษเด้อค่ะเด้อ เปลี่ยนกระถางแล้วก็เอามาตั้งไว้หน้า หน้าทางขึ้นบ้านสิได้นำโชคนำเงินนำคำเข้าบ้านเฮาเนาะ นี่ก็ทางขึ้นบ้านค่ะ อยู่ชั้นสี่เด้อค่ะเด้อ อยากแต่ยามขนของหนักๆขึ้นบ้านนี่ล่ะ นี่แล้วข่อยก็สิเลี้ยงของไว้อยู่หน้าทางเข้าห้อง ว่าของข่อยมันมี มันอยู่ตรงแจพอดีมีหม่องตั้งของ นี่ก็อีกห้องนึงมีสองห้องนี่ล่ะ สั่นเทิง สั่นละสองห้อง ต้นมะกรูด ย้อนแสง เนี่ย กำลังแตกยอดออกเนี่ย งามบ่คะ ซื้อเขามาเด้อจ้าเด้อถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ต้น ต้นละ สองพัน บวกค่าส่งก็ ตีซะ สองพันสองร้อย เนาะ ต้นเขาทาบกิ่งมาค่ะเนี่ยเห็นบ่ ข่อยสิบอกให้เด้อถ้าเกิดว่า เนี่ยตามต้นเขาขึ้นมามันสิเป็นต้นมักส้มโอ แสดงว่าเขาเอา ต้นมักส้มโอมาทาบกิ่งนี่เห็นบ่เนี่ยห้อยเขาเฮ็ดเนี่ย เขาขายเนี่ยสามารถยกต้นมันขึ้นได้เลยเด้อเนี่ย ข่อยเอาไข่กับเปลือกมันน่ะ บีบเปลือกมันแล้วก็ ผสมกันตีตีใส่กัน ทั้งไข่ทั้งเปลือก ใส่กันแล้วก็มาใส่บำรุงเขาแล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยมีปุ๋ยสำหรับต้นมะกรูดนำกำลังแตกงามเลยค่ะเนี่ย อันนี้ของน้องเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ เขาให้มางามงามมาอยู่กับข่อยข่อยบ่ได้เบิ่งเอาข่อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นเพลี้ยหลายแหม เนี่ยมันสิเกาะตามงามันเนี่ย ตามกิ่งตามกิ่งก้านของเขา ผู้เว้าก็เว้าตกหล่น นี่ ส่วนตัวนี้กำลังแตกยอดออกเด้อค่ะเด้อนี่ เห็นบ่คะ เนี่ย ค่อยตัดหนามมันออก ยอดกำลังปง ได้กินย้อนอยู่เด้อค่ะสามต้นนี่กินบ่หวาดบ่ไหวดอก มีแต่ข่อยกับลูกนั่นล่ะกินอาหารไทย อันนี้เป็น เอ่ออิหยังแก้วมรกตค่ะ ที่จริงต้นเขางามงามอันนี้เขาแตกหน่อขึ้นมาเพราะว่าข้างล่างมันสิมีหัวเนาะค่ะเนาะเนี่ย ข่อยก็เอามา เปลี่ยนกระถาง ข่อยเอาเปลือกถั่วนี่แหละเนี่ยเปลือกถั่วเอาใส่ผสมกับดิน แล้วก็กาแฟที่เฮากินนำเนาะ กาแฟมันเป็นแบบแผ่นน่ะค่ะ ผงมันน่ะ ข่อยเอามายองยองใส่ขี้ดินเนี่ย มาใส่ต้นมะกรูด ใส่ร่วมกัน นี่ก็จะเป็นวิว ในระเบียง ระเบียงอันนี้มันน้อย ข่อยหามุมก่อน อ้าวอันนี้เป็น ผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะเนาะผักหอมเปรย์ที่ข่อยเคยลงคลิปไป รอบนั้นถือว่าไปซื้อของอยู่ร้านเอเชียมาเนาะค่ะเนาะ ปลูกขึ้นแล้วค่ะเนี่ย ข่อยใส่แบบแช่น้ำไว้ จนเขาออกหากเนาะประมาณสามคืนละน้ำเขาห้องไว้ เอ่อในขวดในหยังสินะเพราะว่าข่อยบ่มีน้ำฝนเนาะค่ะ นี่กำลังแตกใบงามเลยค่ะ ได้สองกระถางแค่นี้ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วล่ะ เพราะว่าโดนๆข่อยได้ใส่เขาเทื่อนึง กับพวกต้มยำพวกยำอิหยังสิแหละใส่หลายบ่ได้นะคะ <laughs> มันสิเบิด อันนี้ก็ ข่อยเอามามาเฮ็ดใหม่เด้อค่ะเด้อเขียวมรกต แม่นบ่ ถ้าผิดจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกข่อยแหน่เด้อค่ะเด้อ อันนี้เพิ่นสิเป็นตระกูลเดียวกันกับพลูด่างเนาะค่ะเนาะ ก็ซื้อมาไว้ประดับบ้าน แต่ที่จริงข่อยอยากเอาไว้หน้าบ้านล่ะ แต่บัดที่นี่พื้นที่จำกัดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ เป็นผักอีตู่ กะเพราอิตาลี พ่อใหญ่เลามาฉีดยาฆ่าแมง <laughs> เอาจนผักอีตู่ข่อย กะเพรานั่นล่ะเป็นกะเพราหรือว่าใบแมงลักก็ได้ค่ะ สิแกงหน่อไม้แกงเห็ดใส่แทนใบแมงลักได้เลยเนี่ย กินเขาสิคล้ายๆโหระพาจั่งซี้ ไปผัดกะเพราก็ได้ อ้าวมาเบิ่งเนี่ย อันนี้ก็ต้นไม้ของพ่อใหญ่ดอก รอดแลบ่รอดแลนี่ <laughs> ข่อยก็เอามาเบิ่งเอาเนี่ย เนี่ย กะ ระเบียงบ้านข่อยสิเป็นประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ ก็สิมี กระจกสำหรับหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะเนี่ยถ้าหิมะมาจั่งซี้ก็เออต้นไม้ข่อยก็บ่ตาย เว้าแล้วฝนก็ตกเนาะค่ะเนาะ พุ่นต้นพริกข่อย เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ <laughs> ฝนตกปิดหน้าต่าง อ่ะมา นี่เพิ่นคือต้นอีหยังผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าช่วงข่อยเฮ็ดคลิปข่อยลืมซื้อ <laughs> คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าเด้อ ออกดอกนี่นำโชคอย่างดีเลยค่ะข่อยมาเปลี่ยนกระถางให้เบิด ก็คือที่ว่าล่ะเอาเปลือกถั่ว ถั่วลิสงที่เรากินล่ะเอามาบีบบีบผสมกันกับดินแล้วก็ กากกาแฟเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีผักปังแดงเด้อค่ะเด้อ นี่คือผักปังแดง เกิดง่าย อันนั้นข่อยเอาเม็ดไปถิ่มไว้ซื่อๆได้น่ะขึ้นเสย อันนี้ก็มาพริกก็ เอื้อยเพิ่นให้มา ท่านได้กินหน่วยเพียมันลงไหม อันนี้ก็ เป็นกูดๆอยู่เนี่ย เป็นแนวใดนี่สิกลับบ้านเก่าแล้วมั้งเนี่ยแต่พริกมันบ่ตายง่ายดอก อันนี้ผักอีเลิศข่อยเนาะ เพิ่นก็สิว่าผักนางเลิศข่อยก็เอิ้นตามธรรมชาติล่ะ ผิดกฎบ่เนาะ <laughs> บ่ฮู้ <laughs> จั่งใดก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อถ้ามีอิหยังผิดพลาด ถ้าบ่สุภาพเรื่องใดขอโทษไว้ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มักพริกมักพริกนี่ได้สามเออสี่ปีแล้วนะ มาแต่ห้องเก่าพุ่นน่ะ เนี่ย หน่วยสุกหน่วยดิบก็มีพอได้เฮ็ดลูกโดดอยู่ พอได้ตำตำแจ่วกินอยู่ หลายอยู่ นั่นก็ผักปังแดงเด้อค่ะเด้อ อันนี้เกิดเองค่ะเม็ดลอยไปนี่เกิดเองค่ะ คักหลาย ผักหลายอยู่เด้อระเบียงน้อยๆพุ่น <laughs> หม้องเก็บของข่อย แล้วก็นี่ต้นมะพริกต้นนี้ก็ ก็ล็อกก็ร้อยข่อยเอาใบถิ่มหมดเลยเพราะว่าเพียมันลงเนาะค่ะเนาะ ก็ ข่อยก็สิสีด นี่เลยนี่น้ำซันไลคักๆนี่ล่ะเพียตายเบิด ซันไลผสมน้ำเนี่ย แล้วก็กระถินข่อยข่อยว่าข่อยสิตัดถิ่มแล้ว ผัดเกิดให้ข่อยเสย ข่อยก็เลยเอาไว้เสียดายมัน ข่อยมีเม็ดมันหลายมันปลูกง่าย ก็ปลูกไปพอมีซื่อล่ะนี่ก็ผักขะแยงเนาะค่ะเนาะ รอดบ่รอดบอกมา <laughs> นั่นก็ผักอีเลิศเดี๋ยวข่อยสิได้จัดใหม่อยู่กับมีโหระพาต้นเดียว อยู่หั่น แค่นั้นเอง อันนี้เด้อกากกาแฟที่ข่อยว่าเนี่ยข่อยชงกินแล้วข่อยบ่ได้ถิ่มเด้อค่ะเด้อนี่ ตัวนี้ถ้าบ่สีกเอาห้องกระถางที่เป็นหูใหญ่ๆได้เลยนี่ แมงบ่เข้าใกล้เด้อค่ะเด้อ เป็นความรู้ที่ข่อยเฮ็ดเอง อันนี้ก็ผักปัง เกิดง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย มาขึ้นเกาะต้นมะลิข่อยไหม เนี่ย กำลังออกดอกเต็มเนี่ย หมากกำลังเริ่มดำแล้วเนี่ย ดำแล้วก็เอา ให้มันแห้งแล้วเรา เพาะได้เลยเนี่ย เนี่ย หลายหลาย เนี่ยข่อยก็สิเก็บของวางของไว้จั่งซี้เด้อค่ะเด้อ พื้นที่หน่อยแต่ว่า ใส่ให้มันเป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุด เนาะค่ะเนาะ <laughs> กะแวะพามาเบิงของอยู่ในสวนครัว อยู่ในระเบียงเนาะค่ะเนาะ มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ อยู่ต่างแดนเหงาๆก็มีอยู่แค่นี้ล่ะค่ะ พอได้ พอได้กินได้ยาคั่นละ เดี๋ยวพุ่นล่ะถ้ามีโอกาสถ้าฝนลงดีๆ เดี๋ยวค่อยไป เก็บเห็ด เก็บเห็ดนั่นเก็บม่วน โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ โชคดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อร่ำรวยเงินทอง บายบายค่ะ